วันนี้เรามาแกะลัง P สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ลังหน้าลังคิวก็จะเป็นลังสุดท้ายของปีแล้ว ลังนี้รถใหม่ๆ สีใหม่ๆ เจ๋งๆ มาเพียบเหมือนกันนะครับ มาชมกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ คันที่หนึ่งครับ ออกมาเป็น Lucid Air สีสองนะครับ คันนี้เป็นสีขาว คันที่แล้วเนี่ยเป็นสีเงินครับ Lucid Air เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำตลาดเมืองไทย นี่ไปดูในนิตยสารกันได้ครับ คันที่สอง Aston Martin Vantage จี ที อี นะครับ รถใหม่สำหรับลังนี้ แล้วก็รถใหม่ของ Hot Wheels ด้วยครับ เป็นรถสไตล์รถแข่งจาก Aston Martin นะครับ สีเขียวมะนาวสดใสเลยทีเดียว สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ควรจะหาเก็บกันได้ คันนี้เราเคยเห็นจากลังที่แล้วไปแล้วนะครับ ก็คือ Alter Ego ครับ เป็นลาย Hot Wheels ด้วยครับ คันต่อไป Audi อาร์ เอส e-tron นะฮะ คันนี้ออกมาเป็นสีที่สองนะครับ สีแรกเป็นสีดำ มีรายละเอียดดีครบถ้วนนะครับ แล้วก็ Velocita นะครับ ลายปลาปิรันย่า โอ้ เป็นลายเท่เลยในชุด Hot Wheels Art Car สำหรับคนที่เบื่อรถนะครับ Hot Wheels ก็มีเครื่องบินให้นะครับ Water Bomber ในชุด Hot Wheels Rescue นะครับ เครื่องบินที่ช่วยดับไฟ โอ้ย สั่นมาเลยครับ สั่นมาเลย Toyota จี อาร์ Supra นะครับ ของปี สองพันยี่สิบ ในชุด Then and Now ลังก่อนหน้านี้จะเป็น Toyota Supra รุ่นเก่านะครับ เป็น Then ก็คือรถสมัยก่อน ส่วนคันนี้จะเป็น Toyota Supra รุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นรถปัจจุบันนะครับ รุ่นล่าสุดของ Toyota Supra ก็มาให้เห็นในลังนี้แล้วครับ สำหรับคันนี้ไม่ได้สั่นนะครับ แต่มาแบบได้ใจ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ลาย Falcon สีเงินกับน้ำเงินนะครับ ออกมาเท่มากเลยครับ โอ้โห มันโชว์เนื้อโลหะสวยมากเลย นี่นะครับ เขียนคำว่า Falcon ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยครับ คันนี้เป็นคันที่น่าเก็บนะครับ ผมก็เลยแจก สาม นิ้วไป แล้วก็อันนี้จริงๆเราก็เป็นรถดีนะฮะ Chevy Fleetline ลาย Moon Eyes นะครับ สีสอง สีดำนะครับ มาให้ดูอีกหนึ่งคัน Fire Alarm นะครับ รถดับเพลิงสีชมพู บันไดสีเหลือง ในชุด Hot Wheels Rescue นะครับ ก็ออกมาสีน่ารักเลยทีเดียว แล้วก็คันนี้นะครับ Range Rover Classic สีที่สองนะครับ สีครีม สไตล์แบบมัสตัดนะครับ ก็คือรถที่ล้อเปื้อนโคลนเวลาลุยเข้าไปในป่าแบบนี้ และแล้ว สาม นิ้วก็ต้องมาอีกหนึ่งคันนะครับ Liberty Walk Silhouette Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับ สีขาว สีที่สองนะครับ เท่เลยทีเดียว สีแรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้เขาทำมาเป็นสีขาว โอ้โห จริงๆแล้วตอนแรกรู้สึกว่าสีขาวมันอาจจะดูจืดไปหน่อย แต่ว่าคันนี้ทำดูแบบคมเข้มเท่มากเลยครับ แล้วก็อีกคันนึงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบรถตลาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบเลย Volkswagen Baja Bug นะฮะ ก็เป็นรถ Volkswagen รถเต่าของเราเนี่ยที่ถูกดัดแปลงไปวิ่งในทะเลทรายนะครับ ก็เลยจะเป็นรถเต่ายกสูงล้อใหญ่นะครับ คันต่อไป Dodge Challenger เอส อาร์ ที นะครับ ขวัญใจชาวชอบรถ muscle อเมริกันนะครับ นี่ก็เป็นสไตล์อเมริกัน muscle เท่ๆ แล้วก็มี Dodge มาอีกคันนึงนะครับ แต่ว่าเป็น Dodge Viper เอส อาร์ ที สิบ เอ ซี อาร์ นะครับ ก็เพิ่งออกกับลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็รถใหม่เหมือนกันกับชุด Hot Wheels Rescue นะครับ Drone Duty ก็จะมีรายละเอียดดีนะครับ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เออ เพิ่งออกเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยออกมาก่อน Pagani Zonda R นะครับ เป็นรถแข่งจาก Pagani อันนี้มากับลังที่แล้วไปแล้ว แต่เห็นอย่างเงี้ย อู้ก็น่าเก็บนะครับ เป็นรถที่สวยเลยทีเดียว แล้วก็ Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถสปอร์ตของ Honda ที่ทำตลาดในอเมริกานะครับ ก็เลยใช้แบรนด์ว่า Acura ตรงนี้มีคำว่าเรียวด้วย เนื่องจากคุณเรียวอัสดะเป็นคนออกแบบรถคันนี้ครับ ออกมาเป็นสีทองนะครับ อยู่ในชุด Hot Wheels J Import แล้วก็ Chevy Silverado ลายบอร่านะครับ สีขาว นี่ตรงนี้เขียนคำว่า Chevrolet ด้วย อู้รายละเอียดดีนะครับ แล้วก็ Max Steel นะฮะ รถอันนี้จะมีกิมมิคนะครับ ก็คือมันจะฉลองครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีของ Hot Wheels มันก็เลยมีเลข ห้าสิบสี่ อยู่ข้างรถครับ แล้วก็ Range Rover Classic คันที่สองนะครับ เราเห็นกันไปแล้ว Mercury Cougar ในชุด Muscle Mania นะครับ ออกกับลัง N ไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเห็นอีกรอบนึง ลังที่แล้วคือลัง N สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ Corvette ซี ซิก อาร์ นะครับ รถแข่งจาก Chevrolet Corvette นะฮะ ก็เท่ดีนะผมว่ารถแบบที่เอารถบ้านมาทำเป็นรถแข่งนะครับ อ่า Chevy Silverado Bora คันที่สองนะครับ Corvette ซี ซิก อาร์ คันที่สองนะครับ แล้วก็มีคันนี้ La Fasta นะครับ รถสไตล์โรงรางนะครับ Track Star อีกหนึ่งคัน ก็ต้องไปดูความเร็วกันนะครับ ว่ามันเร็วจริงไหม คันนี้ก็จะเป็น Lucid Air คันที่สองนะครับ แล้วก็มี Mercury Cougar คันที่สองอีกเช่นเดียวกันนะครับ Max Steel โอ้พอคันที่สองมานี่ก็มากันรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ Water Bomber ลำที่สองนะครับ เป็นเครื่องบิน Custom Small Block โอ้อยากแกะให้ดูแต่ว่าเนี่ยมันมีเศษพลาสติกอยู่ตรงนี้ฝรั่งก็ถือว่ามันเป็น Error นะครับ ที่เกิดขึ้นได้เนาะถ้าเอาไปขาย eBay ได้จะได้ราคาดีนะครับ Custom Small Block ครับ สีใหม่เนาะรถที่สามารถต่อเหมือนเลโก้ได้ แล้วก็คันนี้ครับ เดมันชินีเวโรเซ่นะครับ เป็นรถที่ Hot Wheels ใส่ใจรายละเอียดมากเลย เพราะว่าเป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ แต่มีสปอนเซอร์ของจริงเนี่ยมาติดนะครับ Crystal Firestone แบบนี้นะฮะ ก็เออ เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ ไม่รู้ Hot Wheels ทำไมชอบคันนี้มาก เอาเผลอๆนะครับ Treasure Hunt มาแล้วครับ Muscle and Bro นะครับ อันนี้ โอ้ ต้องมาดูกันละเอียดละเอียดหน่อยนะ หาลูกไฟเจอไหมครับ ลูกไฟอยู่ตรงตัว ดี ตรงนี้ครับ เป็นสีดำสีเดียวกับรถเลย สมเป็น Treasure Hunt นะครับ ใครตาดีเนี่ยก็จะเจอคันนี้ได้นะครับ ว่าเป็นรถคันพิเศษมีจำนวนจำกัดจาก Hot Wheels นะครับ แต่ว่าลูกไฟข้างหลังก็ไม่เห็นนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างคับนิดนึงนะครับ ตัวรถกับแพ็คเนี่ย คันต่อไปนะครับ เอ็ม เอส ที Suzuka ก็เป็นลายแบบที่ผมชอบเนาะ เป็นลายหุ่นยนต์นะฮะ นี่ เป็นรถลายหุ่นยนต์อยู่ข้างรถนะครับ แล้วก็หน้ารถก็มีเช่นเดียวกันเนาะ เหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นรถที่เพ้นท์แบบมีความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เทอร์ไบสับรามนะครับ รถ X-Racer รถสายมองเห็นข้างในได้ ก็น่าจะเป็นสายรางเหมือนกันคันนี้ แล้วก็คันสุดท้ายของฝั่งที่หกคันแรกนะครับ Toyota Van สีที่สองนะครับ คันนี้ก็น่าเก็บอีกแล้วฮะ สีแรกออกมาเป็นสีเลือดหมูนะครับ แต่สีนี้ออกมาเป็นสีเงิน ด้านหลังก็มีรายละเอียดดีนะครับ เขียนว่า Toyota แล้วก็มี Hot Wheels ตรงป้ายทะเบียนนะครับ นี่ด้านหน้าก็มีป้ายทะเบียนเขียนว่า Toyota เหมือนกัน หูดีมากเลยอะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝาหกคันต่อไปครับ มาเริ่มที่ Dodge Challenger เอส อาร์ ที คันที่สองนะครับ เห็นกันไปแล้วนะครับตอนต้น แล้วก็ Electrac นะครับ คันนี้เป็นสีที่สองนะครับ สีม่วง สีแรกเป็นสีเขียวนะครับ X-Racer แล้วก็ Big Air Bel Air สีที่สองนะครับ หรือสีที่สาม สีที่สามมั้ง คันแรกสีดำ คันที่สองเป็น Zamac นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีชมพู ผมชอบอะ น่ารักดี แล้วก็ Cognicab ทู นะครับ สีที่สอง ขาวน้ำเงินนะครับ คันแรกจะเป็นสีแดงกับน้ำเงิน จำกันได้ไหมฮะ ออกมาต้นต้นปีเลยครับ แล้วก็ อุ้ย หล่น โลลักซ์สีที่สองนะครับ คันแรกเป็นสีแดง คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ อู้ มีรถสีที่สองมาเพียบเลยนะครับ เวโรซิต้า คันที่สองของลังนี้นะครับ แล้วก็คันต่อไปคือ Super Treasure Hunt ไหม อู้อันนี้เห็นชัดว่าไม่ใช่ เพราะ Super Treasure Hunt เนี่ยมันจะเป็นน้ำเงินเงาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฟ้าส้มนะฮะ ลายเกาสวยนะ ถึงไม่ใช่ซูเปอร์แต่ผมว่าน่าเก็บมากเลยนะครับ คันนี้ ขอให้ได้เยอะๆแล้วกันเนาะ ลังหน้าลังคิว สองพันยี่สิบสอง นะครับ น่าจะมีมาอีก อ่ะ เราก็รอรุ้น Super Treasure Hunt ในลังต่อไปนะครับ ยังไม่เคยได้เลยนะ ต่อไป Pagani Zonda R คันที่สองนะครับ แล้วก็เป็นรถแบทแมนมาแล้วนะเป็นสีทองเลยทีเดียวนะครับแบทแมนเดี๋ยวก็จะมีมาอีกสองคันจนครบสามคันนะครับ แล้วก็ Aston Martin Vantage จี ที อี นะครับ คันที่สองของลังนี้ อู้ผมให้สามนิ้วนะคันนี้ชอบอะ Bone Shaker นะครับ Hot Rod Style อเมริกัน สุดเท่เท่มากๆ ผมเพิ่งทำคลิป Monster Truck ที่เป็น Bone Shaker ไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เอง ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับ เทียบ Monster Truck กับรถธรรมดาให้ดู แล้วก็ Audi Avant อาร์ เอส นะครับ สีดำอือหือรายละเอียดข้างหลังดีมากเลย แล้วก็ต้อง สาม นิ้วอีกคันหนึ่งนะครับ Jeep Cherokee สีแดงนะฮะ Recolor นะครับ คันแรกเป็นสีเขียวนะครับ คันนี้ออกเป็นสีแดง แต่รายละเอียดเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งคันที่ผมว่าน่าเก็บนะ Jeep Cherokee นี่นะครับ อ่า Drone Duty คันที่สองนะครับ มา แล้วก็ Shelby Cobra สี่สองเจ็ด เอส ซี คันนี้ออกมากับลังที่แล้วไปแล้วนะครับ ก็มากับชุด Retro Racer นะครับ รถแข่งในอดีต ย้อนอดีตมาให้ดูกัน Twin Mill ทรี นะครับ มาในชุด Then and Now เดี๋ยวน่าจะได้รีวิวชุดนี้ให้ดูกันครบๆนะครับ ว่ามีรถคันไหนบ้าง อ่า แล้วก็ Shelby Cobra คันที่สองนะครับ แล้วก็คันนี้ Latoka อันนี้ผมว่าเป็นคันที่ทำให้ Hot Wheels เนี่ยขาดทุนมากเลยนะครับ เพราะว่ารถมันหนักมากเลย มันเป็นเหล็กทั้งที่ท้องแล้วก็ที่ body ด้วยนะครับ แล้วก็ Mod Rod นะครับ รถสไตล์แข่งแบบ Hot Rod นะฮะ มีเบอร์ ห้าสิบหก ผมยังค้นไม่เจอว่า ห้าสิบหก นี่มันมาจากอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกัน อาจจะเป็นเบอร์รถแบบรถแข่งธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ Volvo สองสี่ศูนย์ Drift Wagon นะครับ คันนี้มีรายละเอียดข้างหลังดี ก็คือมีหมานั่งอยู่สองตัวข้างหลังตรงนี้นะครับ มองออกมานอกกระจกหลัง นี่นะ อ่า แล้วก็ Lorux คันที่สองนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็มี อู้ Liberty Walk คันที่สองนะครับ ดีจังนะฮะ หลังนี้ได้สองคันนะครับ Liberty Walk สีขาว สุดยอด แล้วก็คันต่อไปครับ Big Air Bel Air สีชมพูคันที่สองนะครับ แล้วก็ Hot Wheels Art Car นะครับ Dodge Charger ทำเป็นลายแบบเพ้นตัวหนังสือผมว่าสวยดีนะ ด้านในเขาก็มีตัวหนังสือเขียนอยู่เหมือนกันนะครับ แม่เดี๋ยวอาจจะต้องมาแกะรีวิวให้ดูกันว่าเขาเขียนไว้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็เป็น Lotus อี วาย อาร์ นะครับ รถแข่งจาก Lotus เนาะสีเขียวอมเหลืองนะฮะ โอเค แล้วเราก็มีรถแบทแมนอ้าว มาเอียงเขย่าดูสิครับว่ามันลงไหมอ่ะลงได้นะครับ <laughs> เอียงมาจากโรงงาน Track Ripper รถสีที่สองนะครับ คันแรกจะเป็นเขียวๆอมฟ้าๆหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นแดงสดเลย เขียนว่า Spoiler Alert ข้างรถด้วยนะครับ แล้วก็หน้ารถด้วย เจ๋งเลยทีเดียว น่าน่าจะลงรางได้ดีอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็รถแบทแมนคันที่สามมาแล้วครับ ค <laughs> รบสามคันเลย อุ้ยผมว่าคันนี้สวยดีอ่ะ Chevelle เอส เอส Express นะครับ สีดำทั้งคันเลย สีดำแล้วมีลายสีดำอีกต่างหาก โอ้โห มันเท่นะฮะ มันโดนใจมากเลย แล้วก็ Automobili Pininfarina Battista นะครับ สีที่สองเป็นสีน้ำเงินนะครับ รถชื่อยาวคันนี้ คันแรกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วมี Red Edition สีแดงอีกหนึ่งคัน แล้วก็ Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ คันที่สองนะครับ แล้วก็มี Audi Avant อาร์ เอส คันที่สองนะฮะ สีดำ แล้วก็ Five Alarm คันที่สองอ้าวมีรถคันที่สองแล้วหรือเปล่า Twin Mill ทรี นะครับ คันที่สอง แล้วก็ Audi อาร์ เอส e-tron สีแดงนะครับ คันที่สองเช่นเดียวกัน แล้วก็คันสุดท้ายครับ ไม่ใช่รถซ้ำนะครับ แต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ไนน์ ทรี Racer นะครับ สีดำ คันแรกเป็นสีขาวนะครับ คันนี้เป็นสีดำ หมดแล้ว เป็นไงครับ รถเด็ดๆเพียบไหมครับ รังนี้ แล้วก็เดี๋ยวรังคิวจะมาเปิดต่อไปเร็วๆนี้นะครับ ติดตามกันได้นะครับ ที่ช่อง Zunggag เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ